อ่านะครับตอนนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นมอเตอร์แปรงถ่านนะครับพร้อมเดินสายเรียบร้อยนะครับสายคันเร่งนะนี่ครับสายคันเร่งตรงไปนู่นเลยนะคันเร่งเราก็จะมีสวิตช์นะครับปิดเปิดอยู่ตรงนี้แล้วกันคันเร่งไฟฟ้านะครับเร่งเบานะครับเบามือนะครับใช้แค่ปลายนิ้วมือกดควบคุมได้เลยช้าเร็วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับอันดูหน้าตาก่อนนะครับนี่ครับแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นโครงยึดขายึดที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะเรียบร้อยนะครับเดินสายเก็บสายนะครับสายที่ไม่ใช้ปลั๊กที่ไม่ใช้เราก็ตัดออกตัวนี้ก็จะเสียบกับแบตตัวนี้นะครับเราจะทำสายนี้ไว้ให้เขามีแบตอยู่แล้วนะครับแบตยี่สิบสี่โวลต์นะครับมีแบตยี่สิบสี่หรือแบตสี่สิบแปดก็ได้ครับเดี๋ยวทำสายแบบนี้ให้นะครับสายก็จะเป็นสายใหญ่นะครับปลั๊กใหญ่สายใหญ่เลยนะครับแล้วก็ใส่สาย เอ ดับเบิลยู จี นะครับสายมาตรฐานแล้วก็ปลั๊กมาตรฐานทนกระแสได้นะครับสูงนะครับเนี่ยสายตัวนี้ก็ทำให้นะตัวนี้แต่เขามีแบตอยู่แล้วถ้าไม่มีแบตแบตตัวนี้แนะนำนะครับแนะนำเป็นแบตตัวนี้เพราะว่ามันจะใส่กระเป๋าพวกนี้ได้นะครับกระเป๋าพวกนี้ก็มีขายนะครับนี่ไซส์นี้นะครับพอดีมากใส่เข้าไปใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่มันก็จะพอดีกับรุ่นนี้เป็นรุ่นมอเตอร์แปรงถ่านนะครับน้ำหนักก็จะหนักเท่ากับตัวนี้รุ่นสี่สิบมีแบตแล้วนะครับน้ำหนักรวมก็เท่ากับว่าเราแบกตัวนี้แล้วก็มาสะพายแยกตัวนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ใช้นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นแปรงถ่านนะครับเรียบร้อยตอนนี้สั่งมาเป็นคอสูงนะครับแล้วก็แฮนด์กว้างนะตัวนี้มีใบเอ็นเดี๋ยวจะลองให้ดูวันนี้นะครับ อ่านี้พอเราสะพายเสร็จนะครับ นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับนี่ ก็ไม่พลุงพลังมากนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ balance เหมือนกับ เครื่องยนต์นะครับแล้วก็น้ำหนักรวมของตัวนี้นะครับก็คือน้ำหนักเหมือนเครื่อง เหมือนเครื่องนี้นะครับ เห็นไหมเหมือนเครื่องนี้เลยแต่ว่ามีสะพายแยกประมาณสามกิโล อ่าครับ โอเคเดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะครับว่า เอ็น เนี่ย เอ็น เป็นตัวที่กินพลังงานสูงมากนะครับ เพราะว่ามันเบาต้องใช้แรงในการเหวี่ยงต้องใช้ความเร็วและความแรง เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็อ่าเร่งได้เลย อ่า เร่งช้า กลาง แรงสุด อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวจะตัดตรงนี้ อ่าเห็นแล้วนะครับ แล้วก็เร่งเบาได้แรงได้ อ่า อ่ะ ความเร็วนะครับความเร็ว คิดว่าอยู่ประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน เนาะไม่เกิน เจ็ดพัน รอบแน่นอนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับ ยังเร็วไม่สู้ตัวนี้นะครับความเร็วนะ ส่วนแรงนะครับความแรงก็ แรงดีนะครับไม่ค่อยแผ่ว นะครับอัดเข้าไปถ้าแรงไม่ค่อยดีมันจะแผ่วนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวให้เทียบไปดูกับรุ่น สี่สิบ โวลต์นะครับ ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวฟังเสียงดูว่าต่างกันไหมนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น สี่สิบ โวลต์นะครับเป็นก้านคาร์บอน ก็จะเบานะ แล้วก็แบตอยู่ตรงนี้นะครับที่จริงก็คือสามารถใช้แบต ได้ทั้งหนึ่งลูกและสองลูกครับ แต่นี้หนึ่งลูกก็จะตัดไม่ค่อยแนะนำนะครับแนะนำให้ใส่ทีละสองลูกไปเลย แบตเตอรี่จะไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับ เนี่ย ใส่ทีละสองลูกไปเลยแต่นี้เราทดลองนะครับ ใส่หนึ่งลูกให้ดูก่อนฟังเสียงความเร็วรอบนะครับ นะ ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับ พลังงานสำหรับ สี่สิบ โวลต์ สองลูกเนี่ยเป็น สี่สิบ โวลต์ แปด แอมป์นะครับจะ ตัวนั้นจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับ ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็คือตัวนั้นจะพลังงานสูงกว่านิดหน่อย นิดหน่อยนะครับตัวนี้ถ้าคูณก็ สี่สิบ โวลต์คูณแปดก็สามร้อยยี่สิบ วัตต์อาวตัวนั้นยี่สิบห้า โวลต์คูณสิบห้า สามร้อยเกือบสี่ร้อยนะครับต่างกันอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ วัตต์อาวนะครับ เดี๋ยวมาลองดูฟังเสียงนะครับ ตัวนี้ แปดพัน รอบนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะสูงสุดนะครับมาดูแรงตรงนี้นะครับ แปดพัน รอบนะครับ โอ้ อ่า ถ้าเทียบความแรงและความเร็วนะครับตัวนี้จะแรงกว่า เร็วกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ว่ามันก็ อ่ามันต้องอาศัยคนที่ตัดถึงจะได้รับความรู้สึกถึงความแรงหรือเร็วตรงนี้ถ้าคนที่ดูในคลิปอาจจะไม่สัมผัสไม่ได้นะครับอาจจะได้แค่ฟังเสียงเบื้องต้นแต่คนที่ใช้งานเนี่ยจะสัมผัสได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องลอง เนาะแต่ว่า ถ้าเทียบแล้วนะครับก็ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแต่มันจะติดตรงเรื่องน้ำหนักนะครับ เรื่องน้ำหนักแล้วก็เรื่องอต้องสะพายแบตแยกก็จะมีความพลุงพลังเยอะ ไปนิดนึงนะครับส่วนถ้าเป็นรุ่นอย่างนี้ก็คือสามารถใส่แบตเสียบแบตนี้ได้กระชับนะครับ อ่า เราก็ไม่ เตรียมตัวไม่นานนะครับแล้วก็ไม่ค่อยหนักนะครับตัวนี้ ก็จะเบานะครับ เบาสุดนะครับเป็นคาร์บอนแต่ก็ เบากว่าอลูมิเนียมไม่มากนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เนี่ย อันนี้ก็จะเสมือน ยกเฉพาะตัวนี้ ก็เหมือนกับยกตัวนี้ที่มีแบตแล้วนะครับน้ำหนักก็คือ เท่ากันนะครับนี่ แต่ตัวนี้ต้องสะพายแบตเพิ่มนะตัวขวามือนะครับตัวมอเตอร์แปรงถ่านนี่นะครับ ตัวนี้ต้องไปสะพายแบตแยกนะครับแต่ตัวนี้มีแบตแล้วนะครับ มันก็จะกระชับกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็เรื่องของราคาจะลอง เช็คอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ เลือกเป็นแฮนด์กว้างนะครับตัวคอสูงนะครับเพื่อที่จะปรับ ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ลักษณะโดยรวมก็ไม่ต่างกันนะครับตัวนี้ก็แฮนด์กว้าง นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ติดจอนะครับไม่ได้ติดจอให้ เนาะ ถ้าจากติดก็ได้นะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเผื่อใครมีข้อสงสัย เพิ่มเติมก็ค่อยถามมาได้นะครับ